มหาวิทยาลัยเกริกประเทศไทย เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยนักการศึกษาที่มีชื่อเสียง ดอกเตอร์เกริก มังคละพฤกษ์ มหาวิทยาลัยเกริก เป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ที่มีอิทธิพลทั้งในประเทศจีน และในประเทศกลุ่มอาเซียนนอกจากนี้มหาวิทยาลัยเกริกยังให้ความสำคัญ และเน้นในด้านงานวิจัยทางวิชาการเป็นหลัก เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่ครอบคลุมทุกด้าน มีการบ่มเพาะให้ผู้เรียน มีความรู้ความสามารถในระดับสูง นอกจากนี้ยังเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการจีนไทยให้การยอมรับร่วมกัน และยังได้รับการยอมรับในด้านวุฒิการศึกษาจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยมหาวิทยาลัยเกริกยังมีวารสารทางวิชาการในระดับประเทศ และยังมีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองที่มีอิทธิพลและสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกริกยังเป็นศูนย์รวมโรงเรียนจีนหลายร้อยแห่งในประเทศไทย เป็นมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาสนใจเรียนภาษาจีนให้ความสำคัญ และเลือกเข้ารับการศึกษาในอันดับต้นๆและยังได้รับอนุญาตจากหน่วยงานด้านการศึกษาของจีน ในการจัดตั้งศูนย์สอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน เอช เอส เค ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ มหาวิทยาลัยเกริกยังเป็นหนึ่งในเจ็ดมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยของกระทรวงการอุดมศึกษา วิจัยวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม โดยในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ปรัชญาขงจื่อหนีซาน ประเทศจีน ได้มีการขยายและจัดตั้งสาขาย่อยในต่างประเทศเป็นครั้งแรกจำนวน สาม แห่ง ซึ่งสำหรับศูนย์ปรัชญาขงจื่อหนีซาน ประเทศไทย ได้ถูกจัดตั้งขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกริก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยเกริกยังได้รับการจัดอันดับ คิว เอส ในระดับเอเชีย ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นอกจากนี้มหาวิทยาลัยเกริกยังได้รับการจัดอันดับเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยจีน ที่มีชื่ออีกจำนวน สามสิบสาม จากทั้งหมด สามสิบเก้า แห่ง หรือเรียกอีกชื่อว่า มหาวิทยาลัย เก้าแปดห้า โดยได้รับการจัดอันดับอยู่ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ อันดับแรกของเอเชีย และเป็นอันดับที่ ห้า ภายในประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล คิว เอส ในระดับ ห้า ดาว ในด้านการสอน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังได้รับรางวัลจาก The Award Asia ถึง สอง ปีซ้อน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยเกริกติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย อันดับ เจ็ด ของเอเชีย และอันดับ สามสิบห้า ของโลก ในสาขาวิชา ศิลปะและการออกแบบ มหาวิทยาลัยเกริกได้รับอนุญาตให้จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ซึ่งภายในมหาวิทยาลัยได้มีการจัดตั้งคณะสาขาวิชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความรู้แก่นักศึกษา ได้แก่ คณะบริหารธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ วิทยาลัยสื่อสารการเมือง วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยนานาชาติภาษาและวัฒนธรรมจีน สถาบันวิจัย เป็นต้น ผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ อดีตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ตลอดจนที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และยังดำรงตำแหน่งประธานสภามหาวิทยาลัยชั้นนำอีกหลายมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ ท่านยังได้รับรางวัลโนเบลแห่งเอเชีย รางวัลรามอนแม็กไซไซ ในเวลาเดียวกันกับนักวิทยาศาสตร์ด้านข้าวของจีน หยวนหลงผิง นับตั้งแต่การก่อตั้งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยได้ฝึกอบรมผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นจำนวนมาก ให้สำหรับภูมิภาคอาเซียน และในปัจจุบันมีรัฐมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ในระดับสูง ที่ปฏิบัติงานอยู่ในกระทรวงต่างๆจำนวนหลายคน ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกริก รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน และดารานักแสดงชื่อดัง มาริโอ เมาเรอร์ เป็นต้น ล้วนแต่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกริกทั้งสิ้น ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้รับปริญญารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเกริก มหาวิทยาลัยเกริก มีทีมคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในระดับนานาชาติที่แข็งแกร่ง สิ่งอำนวยความสะดวกในด้านระบบบริการที่สมบูรณ์แบบ หอพักนักศึกษาและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน วิทยาเขตหัวหินที่มีขนาด หนึ่งพัน เอเคอร์กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ที่นี่นักศึกษาสามารถเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆของชมรม และเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีและหลากหลายสำหรับนักศึกษาจีน ที่เลือกเดินทางมาศึกษาในประเทศไทย มหาวิทยาลัยเกริกได้สร้างความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือระยะยาวกับสถาบันการศึกษาระดับสูงที่มีชื่อเสียงหลายร้อยแห่ง และโรงเรียนมัธยมปลายที่สำคัญสำคัญเช่น มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยรัฐศาสตร์และกฎหมายจีน มหาวิทยาลัยหนานชาง มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์เจียงซี เป็นต้น ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนในด้านต่างๆ เช่น ด้านอาจารย์ผู้สอน การเยี่ยมชมและการแลกเปลี่ยนความรู้ โครงการงานวิจัย งานวิจัยหลังสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก เพื่อร่วมกันปรับปรุงการศึกษา เพื่อเป็นสะพานเชื่อมให้กับนักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันยาวนานที่สะสมมาของมหาวิทยาลัยเกริก ทำให้มหาวิทยาลัยเกริก เป็นที่ได้รับการยอมรับด้านทรัพยากรมนุษย์ที่มีความโดดเด่น และความคาดหวังอันแรงกล้าที่นักศึกษามีต่อมหาวิทยาลัยเกริก ทำให้มหาวิทยาลัยเกริก มีแรงผลักดันเพื่อพัฒนาและก้าวเดินต่อไป เติบโต และพัฒนาควบคู่ไปกับการแข่งขัน พร้อมเรียนรู้และช่วยเหลือ เพื่อสร้างรากฐานการศึกษาที่มีคุณภาพ ให้คงอยู่ไปอีกหลายศตวรรษ และนี่คือเป้าหมายของมหาวิทยาลัยเกริกที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง